สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนล สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงแนวทางการปลูกข้าวว่าเราควรจะเลือกวันเพาะปลูกวันไหนดี และวันที่ห้ามเพาะปลูกวันไหนดี ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรมือใหม่และพี่น้องเกษตรกรที่ยังทำนาไม่ได้ผลผลิตไร่ละตันหรือเกินไร่เกินนา สาเหตุนี้นะครับเป็นสาเหตุหลักๆเลย ถ้าเราเลือกวันเพาะปลูกผิดเนี่ย เท่ากับว่ารุ่นนั้นน่ะเรามีโอกาสสูงมากนะครับ ที่จะได้ข้าวที่มีผลผลิตตกต่ำนั่นหมายความว่าท่านมีโอกาสขาดทุนสูงในรุ่นนั้น แต่ตรงกันข้ามนะครับ ถ้าท่านเลือกวันเพาะปลูกที่เหมาะสม เปอร์เซ็นต์ที่ท่านจะได้ข้าวผลผลิตเกินไร่เกินนาเนี่ยกว่าไร่กว่านาเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเช่นกัน มันก็จะง่ายนะครับต่อการดูแลและหลายๆอย่างเลย พอเราฟังแล้วนะครับ ผมอยากจะให้อ่าถ้าท่านใดนะครับ จดได้จดนะจำได้จำนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ผมจะพูดดังต่อไปเนี้ยอาจจะได้ยินจากช่องผมช่องเดียวนะสำหรับเลือกวันเพาะปลูกเนี่ย และมันเป็นข้อมูลที่ผมเจอมากับตัวแล้วนะครับ แล้วก็อ่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเนาะอ่ะโอเคนะครับ ก็ตอนนี้พูดถึงอัปเดตก่อนนะครับ ผมเนี่ยยังไม่ได้ทำนานะตอนนี้เพราะว่าไม่มีน้ำถ้ามีก็ต้องทอยประมาณสามต่อนะครับ ถึงจะเข้านาได้สามต่อก็คือดูดน้ำสามช่วงนะครับ เติมน้ำมันก็ค่าน้ำมันก็ต้องคูณสามไป ซึ่งมันไม่คุ้มนะครับกับราคาข้าวตอนนี้ห้าบาทหกบาทเนี่ยมันไม่คุ้มเราก็เลยต้องใจเย็นๆนะครับ รอน้ำฝนก่อน เพราะว่าถ้าสูบไปเนี่ยดูแล้วก็ทำนามานะครับ ก็ต้องมีโอกาสขาดทุนสูง เพราะว่าน้ำมันก็อย่างว่าแล้วผมราคาก็สูงสูงลิบลิ่วเลย ก็ให้ชมเป็นภาพวิดีโอนะครับ ของการทำนารุ่นที่แล้วก็คือสายพันธุ์ห้าสี่ห้าหนึ่งรุ่นนี้ผมก็ลงสายพันธุ์ห้าสี่ห้าหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าติดใจเนี่ยในภาพนี้ก็เป็นแนวทางของร่มโพนะครับ ถ้าท่านทำตามแนวทางร่มโพก็จะได้รวงข้าวประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับสำหรับ เอฟ ซี ช่องร่มโพชาแนลนะครับสำหรับท่านใดเนี่ยที่อยากจะทานนะครับ อยากจะอุดหนุนขนมหวานนะครับ หรือว่าข้าวหมาก ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นขนมไทยที่หาทานยากแล้วในตอนนี้ และมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ ถ้าคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเนี่ยท่านเนี่ยจะชอบทานมาก และให้สังเกตนะครับ ท่านอายุยืนนะ แทบทุกคนเลย ไม่ค่อยมีโรคไม่ค่อยมีภัยนะครับ ถ้าได้ทานข้าวหมากนะ เพราะว่าในข้าวหมากเนี่ยมีจุลินทรีย์ และแบคทีเรียที่มีประโยชน์นะครับ ช่วยในการปกป้องป้องกันร่างกายเรา เข้าไปในร่างกายเราเนี่ยต้านสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเลย ตอนก่อนน่ะผมมีประสบการณ์นะครับ ก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่กินเผ็ดไม่ได้ กินเผ็ดเข้าไปเนี่ยแสบกระเพาะแสบท้อง แล้วก็กินข้าวไม่ตรงเวลานะครับ เป็นโรคกระเพาะบ่อย อ่า ป้าก็ชื่อป้าหลวยเนาะ เขาตอนนี้เสียไปแล้วนะครับ เขาก็ทานให้กิน เขาก็มีสูตรข้าวหมากนี่แหละ เขาก็ทำให้ทาน ผมทานไปนะครับ ทานตลอดเลย ก็ไม่แสบท้องนะครับ แล้วกลับมาแบบ รู้สึกว่าร่างกายเนี่ย เออกระปี้กระเป๋าขึ้นนะครับ แล้วก็ มันดีอ่ะ พูดถึงเอาง่ายๆมันดีนะครับ ถ้าคนที่เคยทานเนี่ยเขาจะรู้นะครับ ยิ่งคนเฒ่าคนแก่เนี่ย ถ้าได้ทานข้าวหมากผมให้สังเกตเลย เขาจะรู้สึกสดชื่น รู้สึกดี เพราะว่าในข้าวหมากเนี่ยเขามีน้ำตาลอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่าน้ำตาลซูโครส น้ำตาลซูโครสเนี่ยเกิดจาก อ่าแป้งนะครับ แป้งข้าวเหนียวเนี่ยแป้งข้าวหมากนะครับ ที่ทำทำการหมักกับข้าวเหนียวนึ่งเนี่ย เกิดการหมักแล้วกลั่นเป็นน้ำตาลซูโครสออกมา น้ำตาลตัวนี้มันสามารถที่จะดูดซึมเข้าไปใช้ได้โดยตรงเลยนะครับ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยทานได้นะ ทานได้ แต่ไม่ได้รักษาโรคเบาหวานนะครับ แต่คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยทานแล้วน้ำตาลไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นน้ำตาลพวก ทั่วไปนะครับ เป็นน้ำตาลที่เกิดจากการหมัก โอเคนะ แต่ที่หลักๆเลยนะครับ ใครที่ฉีดวัคซีนโควิดเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะ คนที่ เสียชีวิตเนี่ย วัคซีนโควิดเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งเลยนะ มีโอกาสนะครับที่เกี่ยวข้องกับพวกวัคซีนตัวเนี้ย เพราะว่าวัคซีนตัวเนี้ยมันเป็นเชื้อไวรัส นะครับ ที่ฉีดเข้าร่างกาย อ่าฉีดเข้าร่างกาย แล้วทำให้ร่างกายเนี่ย ได้รับวัคได้รับไวรัสนะครับ แล้วเกิดการสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา และมันก็จะตกค้างอยู่ในร่างกายนะครับสำหรับข้าวหมากเนี่ย ในจุลินทรีย์จากการวิจัยนะครับ เขาสามารถต้านไวรัสได้ด้วยนะ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยไปซื้อว่านล้างจืดนะครับ ว่านล้างจืดเนี่ยเขาขับสารพิษนะไม่ได้ขับไวรัสนะครับ ผม ผมก็ลองเอ๊ะมันก็ดูย้อนแย้งกันนะว่านล้างจืดขับ ไวรัสไม่ใช่นะครับ ส่วนมากจะเป็นการ ขับสารพิษนะครับผมตรงเนี้ย โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ซื้อทานได้นะครับ ถุงละ สิบ บาทเท่านั้น มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าใครสั่ง สิบ ถุง ยี่สิบ ถุง ค่าส่งเท่ากันเลยนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ บาท ถ้าโอนเต็มนะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม ห้า บาท ก็คือ ห้าสิบห้า บาท โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่เลือกวันเพาะปลูกอยู่ ผมขอพูดถึงวันที่เพาะปลูกแล้วมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ผลผลิตข้าวเกินไร่เกินนานะครับ เริ่มตั้งแต่ช่วงฤดูหนาวก็เลย ฤดูหนาวนะครับ ที่เหมาะกับการเพาะปลูกก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เป็นต้นไปนะครับ จนถึงช่วง ปีใหม่ ช่วงนี้ถ้าใครทำช่วงนี้โอกาสที่ท่านจะได้ข้าวเกินไร่เกินนามีสูง แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงฤดูร้อนก็คือช่วงเมษายน ช่วงกลางๆเมษายนนะครับ ให้ท่านนับไปตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เป็นต้นไป สิบสาม เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา ทำได้เลยนะครับ ก็จะมีกี่เดือนล่ะ อ่า นั่นแหละครับ ที่ผมพูดมาเนี่ย สามารถเราหว่านได้เลย เพราะว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยเป็นฤดูที่ทำข้าวง่ายที่สุดแล้วเนาะ ง่ายกว่าฤดูหนาวนะครับ และเดือนที่ต้องห้ามนะครับ เดือนที่ต้องห้ามในการเพาะปลูกเนี่ย เดือนแรกเลยนะครับ ตุลาคมนะครับ จำไว้ดีๆนะ ตุลาคมนะครับ ภาษาชาวนาก็คือ ตุลาพาจน เดือนนี้คือทำแล้วเนี่ย ผมกล้าพูดเลยนะครับ ว่าผลผลิตเนี่ยมีโอกาสที่จะตกต่ำขาดทุน และช่วงฤดูร้อนนะครับ เดือนที่ต้องห้ามที่ต้องห้ามเลยอ่ะ กุมภานะครับ กุมภามีนา สองเดือนเนี้ย เป็นเดือนที่ถ้าใครหว่านช่วงระหว่างสองเดือนเนี้ย จะเป็นช่วงที่ทำยากมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งอาจจะท่านเนี่ยจะเจอหนอนระบาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนอนกอหนอนม้วนใบนะ ถ้าช่วงฤดูร้อน แต่ถ้าช่วงฤดูหนาวเนี่ย ท่านจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเชื้อราเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าหว่านเดือนตุลาเนี่ยจะเจอเชื้อราเป็นหลักเลย และเป็นอื่นใดไปไม่ได้นะครับ ถ้าเราหว่านข้าวเดือนตุลาคมเนี่ย เราจะไปเก็บเกี่ยวช่วงประมาณเดือนธันวาคม และที่สำคัญนะครับ ฟังดีๆนะ ข้าวเนี่ยมันจะท้อง อ่อนๆเนี่ยออกอ่อนๆเนี่ยประมาณเดือนพฤศจิกายนและเดือนพฤศจิกายนที่ทุกท่านรู้ดีก็คือมันหนาวจัดนะครับน้ำค้างแรงหมอกเยอะ พอข้าวออกมารวงอ่อนๆเนี่ยน้ำค้างพวกเนี้ย มันไปเกาะรวงเนี่ยเออแล้วก็ไปโดนอากาศหนาวด้วยนะครับเป็นสาเหตุทำให้ รวงไม่ก้ม ข้าวไม่เข้าเมล็ด และทุกท่านเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับใครที่ทำเดือนตุลาเนี่ย เจอกันแทบทุกเจ้านะครับ ใครที่เกี่ยวข้าวช่วงเดือนธันวาเนี่ย จะไม่ค่อยได้ข้าวไร่ละตันหรอก นะครับธันวา มกราเนี่ยจะไม่ค่อยได้ข้าวไร่ละตันแต่ถ้าใครไปเกี่ยวช่วงกลางกุมภา เกี่ยวมีนานะครับผลผลิตเนี่ย จะสูงจะได้ดีกว่าคนที่เกี่ยวก่อน ผมให้ลองสังเกตดูได้เลยนะเช่นเดียวกับช่วงฤดูร้อนนะครับ ถ้าใครเกี่ยวข้าว ช่วงเดือน พฤษภา เพราะถ้าเราหว่านมีนากุมภาเนี่ยเราจะเกี่ยวประมาณพฤษภานะครับ ใครเกี่ยวเดือนพฤษภาเนี่ย จะไม่ค่อยได้ผลผลิต นะครับลองให้เลยเนี่ยเดือนนี้เลยเนี่ยวันนี้วันวันวันที่สองพฤษภานะครับให้ลองสังเกตนะ ใครที่เกี่ยวข้าวเดือนนี้จะไม่ค่อยได้ผลผลิต เกินไร่เกินนานะครับไร่ละตันนี้ยังยากเลย เนี่ยผมก็เลยอยากจะทำคลิปเตือนพี่น้องเกษตรกรไว้นะครับการตัดสินใจเลือกวันเพาะปลูกเนี่ย สำคัญถ้าท่านไม่เชื่อผมท่านลองดูของจริงเอา ถ้าท่านว่าผมพูดไม่จริงก็ไม่ต้องเอาแนวทางผมไปทำตามนะครับก็เท่านั้นแหละเนาะไม่ต้องมาเอาง่ายๆนะครับก็คือ ถ้าจะคอมเมนต์นะผมเนี่ยไม่ได้ว่าผมไม่ได้โกรธเลยนะถ้ามาคอมเมนต์ว่าผมอะไรเนี่ย ผมกลัวคอมเมนต์ที่ จะโน้มน้าวพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรมือใหม่เนี่ยที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์เนี่ยและเอาไปทำตามคุณ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าคนที่คอมเมนต์นะครับในเชิงลบเนี่ยเขาทำนาจริงไหม เนาะอย่างหลายๆคอมเมนต์อะอย่างว่ามีเงินใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็ทำได้ข้าวไร่ละตันถ้าเขาทำได้ง่ายขนาดนั้นน่ะ ร้านขายปุ๋ยขายยาเขาคง ซื้อนาเยอะๆแล้วไปทุ่มใส่ได้ข้าวได้กำไรเยอะแยะไปแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะทุกอย่างมันมีเหตุมีผล ถ้าจะคอมเมนต์ก็เออก็ว่ามาเลยเอออย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่อย่าไปคอมเมนต์เชิงสอนในทางผิดๆนะถ้าจะมาแบบว่า เลือกวันเพาะปลูกไม่เกี่ยวแล้วท่านลองหรือยังท่านต้องลองก่อนนะ ลองก่อนเออถ้าลองแล้วมัน แล้วก็แสดงตัวตนด้วยนะนะครับแนะนำเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรถ้าท่านใดเนี่ยเอาไปทำตามท่านเนี่ย เขาจะได้ เขาเรียกว่าจะได้รู้ต้นตอไงว่าทำตามแล้วเป็นยังไงนะครับ อย่างผมเนี่ยผมมีตัวตนจริงนะครับ ผมสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ถ้ามันไม่ได้จริงเนี่ยผมเสียหายอย่างแรงเลย แต่ถ้ามันได้จริงขึ้นมาเนี่ยผมก็เสมอตัวนะ ผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ประมาณนี้นะ สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือ กลัวพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะหลงทางนะครับ จะไปเชื่อคอมเมนต์เหล่านี้แล้วก็จะไปเดินหลงทางนะครับ เดินตามแบบผิดๆเนี่ย เพราะว่ามันมีอยู่เคสหนึ่งอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ในในบ้านฟ้านี่แหละ ในกลุ่มนี่แหละ เกี่ยวกับ การกำจัด เขาเรียกว่าเก็บวัชพืชในนา หญ้ามันโตแล้วนะครับ หญ้ามันโตแล้ว เขาก็เป็นชาวนามือใหม่นี่แหละ เขาก็ไม่รู้หรอกว่า จะใช้ยาตัวไหนเก็บได้ผล เพราะว่าลองมาหลายตัวแล้วมันไม่ได้ผล ข้าวก็อายุประมาณหนึ่งเดือนแล้วหญ้าก็คือเริ่มออกดอกแล้วนะครับ ก็มีคอมเมนต์นะ แบบผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำนาจริงไหม เขาก็บอกใช้นั่นเลย ตายแน่นอน กามอกโซน แล้วพี่น้องเกษตรกรก็ลองนึกดูดิ ถ้าเกิดเขาเชื่อนะครับ ถ้าชาวนามือใหม่คนนั้นนะ เขาไปเชื่อคอมเมนต์น่ะ ที่เขามาคอมเมนต์ส่งเดชเนี่ย เอากามอกโซนไปพ่นเนี่ย คือมันตายจริงนะครับ แต่มันตายหมดเลยทั้งข้าวทั้งหญ้าเลยเนาะ เพราะว่าตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำให้มองข้ามกันนะครับ รวมถึงอย่างยาเชื้อราเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะไปเถียงเขาเนาะ อย่างยาเชื้อรา ราน้ำหมาก ราหลุมเนี่ย เกิดการระบาดก็ถ่ายรูปคอมเมนต์กัน บางคนก็บอกว่าก็ยังมีนะครับ คนที่แนะนำให้ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำพ่นเนี่ย ดีจากผมลองมาหมดแล้วนะครับ ผมเนี่ยลงลองมาเจ้าแรกๆเลยไอ้น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ย เพราะว่าผมก็โดนคนกลุ่มนี้แหละ แนะนำมาสรุปนะครับ ไม่ได้เกี่ยวเลย จริงๆนะ อันนี้ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ยา น้ำยาล้างห้องน้ำอะไรยี่ห้ออะไรวะ ผมก็จำ จำไม่ได้นะครับ มันมี มันมียี่ห้อของ ของเขาอยู่ ก็ฝากไปด้วยนะครับผมสำหรับพี่น้องเกษตรกรและอีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยต้องทำเดือนตุลา แล้วทำเดือนตุลาเพราะว่าน้ำไม่พอ อ่า มีน้ำไม่เพียงพอต้องแย่งน้ำเขา และพอเกี่ยวออกมาเนี่ยพี่น้องเกษตรกรลองนึกภาพนะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรไม่ใช่เป็นรายใหม่นะ ถ้าเป็นรายเก่าๆ ลองถามใจตัวเองดู ปลูกข้าวเดือนตุลาแล้วขาดทุน และรุ่นต่อๆไปเนี่ยท่านควรจะทำต่อไหม อย่าลืมนะครับว่าการทำนาปลูกข้าวเนี่ย มันมีต้นทุนและมันเป็นอาชีพ อาชีพทุกอาชีพนะครับ ที่จะเรียกเป็นอาชีพได้เนี่ย มันต้องมีกำไร ถ้าทำแล้วขาดทุนเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าอาชีพหรอก ก็ลองตัดสินใจนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่าไม่ได้กล่าวหานะ แต่ผมเป็นห่วง ถ้าท่านทำแล้วรู้ว่าขาดทุนนะครับ ก็ไม่ก็อย่าทำนะผมว่าอย่าทำทำแล้วต้องให้มีกำไร อันนี้คือข้อมูลที่ผมอยากจะพูดนะนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับพี่น้องเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ และพี่น้องเกษตรกรที่เคยทำนามาแล้ว ยังไม่ได้ผลผลิตต่อไร่ ลองเอาแนวทางของร่มโพไปใช้ดูนะครับเผื่อจะได้ข้าวเพิ่มขึ้นนะครับ ในเรื่องการเลือกวันเพาะปลูกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ